เสียงจากสวนจันทร์วันละ5 นาทีวันจันทร์ที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2567 เรากำลังพูดคุยกันด้วยเรื่องธรรมชาติเพื่อความพ้นทุกข์ ตอนธรรมชาติไม่อนุญาตให้มีอัตตามาแล้วหลายตอนยังไม่สิ้นกระแสความ แต่ละวันก็มีเวลาคุยกันแค่5 นาที ทั้งบางวันหรือหลายวัน จำเป็นจะต้องแวะข้างทาง อย่าง3 วันที่ผ่านมา ต้องแวะไปร่วมงานอายุวัฒนมงคล 72 ปี หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอขานุวรรักษบุรีจังหวัดกำแพงเพชรเสีย2 วัน เมื่อวานก็ยังไม่ได้กลับเข้าเรื่อง เพราะมีกิจจำเป็น จะต้อง ไปเพิ่มหรือ ฟื้น ประสบการณ์ด้านเทคโนโลยี เปลี่ยนโน้ตบุ๊กใหม่ เพราะเครื่องที่ใช้อยู่ เก่าแล้ว <laughs> ใช้มา 5-6 ปี เทคโนโลยีเปลี่ยนโปรแกรมที่ใช้งานต้องการ เครื่องที่ แรงเร็วขึ้น เครื่องเก่าไม่รองรับ วันนี้จึงจะได้กลับ เข้าเรื่อง แต่ก็ยังไม่ได้กลับ เข้า ตรงกับ เรื่องที่คุยกันจริงๆ เพราะ ขอตอบปัญหา ที่จริงก็เป็นปัญหาของผู้ที่ อ่านหนังสือสาระสำคัญการมีชีวิต ว่า ทำไมต้องรู้ภาษาบาลีให้ดีพอ ซึ่งอันที่จริงมันก็ เหมือนกัน คือเรื่องที่เรากำลังคุยกันอยู่นี้ ส่วนใหญ่ก็ เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่พระสังคีติกาจารย์ท่าน รวบรวมเอาไว้ในรูปของภาษาบาลี ถ้าจะให้ดีหรือให้ ศึกษาคำสอนนี้ อย่างเข้าใจได้ถ่องแท้ ก็จำเป็นจะต้องรู้ภาษาบาลีให้ดีพอ ถ้ารู้น้อยหรือยิ่งไม่รู้เลย อันเนี้ยยากที่จะเข้าใจ เรื่องนี้ได้ ตรงตามความเป็นจริง มักจะตีความผิดกันได้เสมอๆ เพราะอะไร มันมีเหตุปัจจัย อยู่อย่างน้อย2ประการ ประการแรกคือ คำในภาษาไทยหรือแม้แต่ในภาษาไหนๆ มันมักจะไม่แยกแยะสภาวธรรม ออกจากกัน อย่างชัดเจน คือมันยังคลุมเครืออยู่ แม้แต่คำภาษาบาลีที่จริงมันก็มีความคลุมเครืออยู่ตามธรรมชาติของภาษา แต่ อย่างน้อยก็ได้แยกแยะสภาวธรรมออกจากกัน ชัดเจนกว่าภาษาไหนๆ ยกตัวอย่างเช่น ในภาษาไทยเรา พูดว่าอยาก อยากหรือต้องการเนี่ยมันก็คลุมเครือเพราะว่า ในชีวิตจริงของเรา อยากชั่วก็มีอยากดีก็มาก ในภาษาบาลีท่านแยกเอาไว้ชัดว่า ถ้าอยากชั่ว ภาษาบาลีเรียกว่าตัณหาหรือโลภะ ถ้าอยากดี ท่านเรียกว่าฉันทะหรือสังกัปปะเนี่ย เพราะฉะนั้นใครที่ เข้าใจว่าพระพุทธเจ้าสอน ให้ละความอยากนี่ถ้าเข้าใจเพียงเท่านี้เป็นความเข้าใจที่ ผิดหรือเพี้ยนไป ที่จริงแล้วพระพุทธเจ้าสอนให้ละความอยากเฉพาะอยากชั่ว คืออยากด้วยกิเลส ตัณหาโลภะเท่านั้น ส่วนอยากดีอยากด้วยปัญญา คือฉันทะสังกัปปะนั้นกลับทรงสอนให้มีมากๆเนี่ย ดังนั้นพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้ เรา ไม่อยาก ที่จริงท่านสอนให้ ไม่อยากก็มีสอนให้อยากก็มากเนี่ยเราจะต้องเข้าใจอย่างนี้ นี่อย่างหนึ่ง ทีนี้กับอีกอย่างหนึ่ง คำบาลีนั่นเองพอ เราเอามาใช้ในภาษาไทยหลายอย่างเรา ใช้ในความหมายที่ผิดเพี้ยนไปมากเช่น คำที่เราเอามาใช้ในภาษาไทยว่าบารมี เดิมบาลีนั่นเป็นคำ ตรงกันข้ามกันกับอนุสัย คือความเคยชิน การทำให้มันเต็มไปในความดีอย่างนี้เรียกว่าบารมี แต่ทีนี้เราเอามาใช้ในภาษาไทยกลายเป็นเรื่องของ การมีอิทธิพล อะไรไปเสียอย่างเนี้ยมันก็ทำให้เราเข้าใจผิดยังมีคำพูดภาษาบาลีมากมายที่เรามาใช้ในภาษาไทยที่ไม่ตรงความหมายเดิมนะครับ